สวัสดีเพื่อนๆ หมูยอทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอีกแล้วกับการ reaction WxY Ep หก ก็คือวันนี้เลยนั่งอัดวันนี้วันที่ปล่อยเลย ไปเริ่มดูกันดีกว่า วันนี้เขาไปกินส้มตำเหรอรีจอยเหรอโจโจเหรอ
นี่แหละครับ
นี่แหละครับ
อ๋อ
เรามาเปิดรายการแบบเงียบๆดีกว่าสวัสดีครับ วันนี้
คือคือดุจนเราไม่กล้าที่จะพูด
เราไม่กล้าพูดแบบเลย
อะไรเลยจริงๆเลยครับผม
มาพบกับรายการ W
X
Y ครับผม
Y ครับ
intro มา
ตืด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 
ได้บัตรคิวหรือยังหกโมงครึ่งอ่ะฮะก็ไปจอด
ร้อนเรียนร้อนยังพี่ครับเขายังไม่ได้บัตรคิวเลยครับอ่า
มาเอาบัตรคิว
ไป ใช่ครับอ๋อครับ
อืม
ขอบัตรคิวหน่อยครับ
มีเบอร์
ศูนย์ไปก็แล้วกัน
อุ้ย
หล่อๆนี่ต้องให้เบอร์ศูนย์
อุ้ย
จะเป็นศูนย์แปดสี่
แย่
เฮ้ย
ฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอุ้ยคนแรกของร้านมาเบอร์ศูนย์ศูนย์
โอ้
เอาจริงๆไม่กล้าพูดเลย
ใช่
กลัว
ผมนี่ใจแป้ว
อือหือ
เราอยู่ที่ร้านอ่าน้องรีจอยนะครับ
เห็นเขาว่าเป็นร้านส้มตำที่ว่าเผ็ดจัดๆไม่เผ็ดไม่ขาย
เราลองมาละ
อะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มาลองมาลองดูให้ลุงเขาทำไม่เผ็ดแบบลุงผมขอแบบพริกเม็ดเดียวสรุปว่าพวกมึงกลับไป
ฮ่า
อ่ะปกติเวลามากินร้านส้มตำแซ่บๆเนี่ยต้องสั่งเมนูอะไรเป็นอันดับแรก
โอ้ย ถ้ามาร้านส้มตำอะโอ้ยทีเด็ดเลย
แกงไตปลา
น้ำเงี้ยว
อะไรอีกเอาอีก
ข้าวซอยไก่น้ำพริกอ่อง
อ่า
อ่
โอเค
ชอบมาก
าน่าสนใจน่าสนใจ
โอเค
มามาร้านส้มตำเนี่ยคุณกินอะไร
ปกติจะชอบเลยนะชอบกินตำโคราชเป็นชีวิตจิตใจ
อืมชอบเหมือนกันเลยเฮ้ย
ผมชอบกินอันนี้ตำตำซั่ว
ตำโคราชใส่ถั่วอ่ะ
ที่มันมันจะใส่ขนมจีนด้วยใช่ไหม
เฮ้ยใส่แตงกวา
เล่าเหรอ
เฮ้ย
เล่าเหรอ
แล้วพี่อะปกติกินส้มตำใส่พริกกี่เม็ด
พริกกี่เม็ดเหรอไม่ได้นับแต่ว่ามาตรฐาน
ผมเป็นหนึ่งคนที่เวลากินเผ็ดแล้วนะครับขี้มูกนี่แบบไหลเป็นน้ำตกเลยเดี๋ยวรอดูนะรอดูเลย
มันคือท็อปปิ้ง
งั้นวันนี้เรามาแข่งกินเผ็ดกัน
อือหือ
ใครกินน้ำก่อนแพ้
กูไหว้พระรอเลยขอให้ลูกกินเผ็ดได้ด้วยเถอะ
แต่ quest วันนี้นะครับจะไป
โอ้โห
request ใส่พริกหนึ่งเม็ดไปชมด้วยใครต้องเป็นคนพูดแพ้ต้องพูดขอส้มตำพริกหนึ่งเม็ดได้ไหมครับ
ฮ่าฮ่า
มาหนึ่งสองสามสี่ฮะ
มามาสองคนฮะมาสองคน
อ่ามาสองคนครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับเจ็ดเจ็ดครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามนะครับว่าที่มาที่ไปของร้านรีจอยเนี่ยเป็นยังไงให้ไอหยิ่นนำไปก่อนเลยครับ
ครับ
โอ้
อ่ะเราจะมาถามคุณพ่อนะครับว่า
อันนี้ชูรสมาไม่ใช่หรอ
อ๋อ
โคตรดุ
โอ้โหนี่ใช้พริกเยอะมากปกติใช้หมดเลยไหมครับ
แล้วที่ว่าไม่เมาไม่ขายนี่จริงไหม ชิมชิม แล้วถ้าวันนี้รายการเราขอพิเศษอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
แบบ
ขอส้มตำพริกเม็ดเดียวได้ไหม
ท
เขาไม่ขายหรอกเขาจะด่ามึงโจ๊ะโจ๊ะ
ำถ้าถ้างานผมใส่แบบพริกเยอะก็ได้แต่เป็นพริกหยวกได้ไหม
เดี๋ยวเจอเจออ่ะเชิญมอบที่ให้เดี๋ยวเจอ
แต่มีคนเคยมาแบบลองดีกับพ่อไหมว่าไม่เห็นเผ็ดเลย
อ่า
ไม่มี ร้องไห้ไป ร้องไห้
อุ้ยมีแต่คนร้องไห้
ร้องไห้กลับไป
เอาจริงดูดูคนอื่นมาไปร้านนี้ก็
งั้นเดี๋ยววันนี้คนที่ร้องไห้ต้องเป็น เฮ้ย
น้ำตาคลอกันหมดอ่ะ
อ่าพ่อ ดูหน้าพวกผมเนี่ยเหมาะกับตำอะไรที่สุด
จะที่จีกู ไม่ได้เลย
ใช่
บอกพวกมึงเลย
ใช่เพราะเมื่อกี้ก่อนเข้าคลิปอะหน้าอย่างนี้กินเผ็ดได้เหรอวะ พูดเหรอวะ
อ่าพ่อ เกมในวันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยจะแข่งกินเผ็ด แล้วใครกินเผ็ดแล้วไม่กินน้ำก่อนเนี่ยคนนั้นชนะพ่อว่าใครจะชนะดูจากหน้าแล้ว
แหม
เอาแล้วเดี๋ยวพ่อได้รู้
โอเคฮะเดี๋ยวพวกผมสองคนรอพ่อมาป้อนนะครับผม
ได้ครับ
ตะโกนด้วยดิตะโกนเจอไม่พอเอาอีกเจอ เจอ
หืม
หนึ่งสองสาม
หืม
พูดมาเลยพูดมา
เคี้ยวไปมันจะพริกเลย
อืม
หนึ่งสองสามเจอ เจอ
โอ้โหคันหัว
ผมสัมผัสสัมผัสได้
เผ็ดจนคันหัว
พริกที่ไหลลงไปแล้วตอนนี้มันไหลอยู่ตรงนี้
อ่าได้ได้
โอ้ยร้อนท้องร้อนท้องแทน
เยี่ยมมากครับพ่อ
โจ
เจอ มึงมามึงชื่ออะไร มา
โอ้โห
ตอนนี้ก็อาหารอยู่ตรงหน้าแล้วครับเป็นไง
อือหือ โคตรเยอะ
อ่ารู้สึกถึงมหากรรมพริกนะฮะคือไม่
หมดนี้ก็น่าจะเป็นพริกทั้งชีวิตที่เคยกินมา
เออทั้งชีวิตผมรู้สึกว่าไม่เคยกินพริกเยอะขนาดนี้
มาแต่ว่าเมื่อเป็นเกมรายการแข่งการแข่งขันก็คือการแข่งขัน
ห้าสี่สามสองไปค่ะ
เอาอะไรก่อน
หอยเลยว่าหอยนางรมของโปรด
ช้อนต่อช้อน
อ้าว
อันนี้นะส้มตำเทคนิคของผมก็คือผมใช้ธรรมะมายึดเหนี่ยวจิตใจ
โอ้โหพริก
เนี่ยผมผมเห็นพริกผมมัน
มาดิ
เฮ้ย น้ำลายไหลเลย
เฮ้ยของกินคำใหญ่มาก
ความเผ็ดนะมันก็คือความความเจ็บปวด ถ้าเกิดเราคิดได้เราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติของชีวิต
อ่า
หยุดกินไม่ได้
เอ้ย
เดี๋ยวหมูไป
อื้อหือไม่ไม่พูดเลยอ่ะไม่พูดเลย
อ่าอย่าหยุด
ใช้ธรรมะช่วย
อืมเหงื่อแตก
ถ้าไม่ไหวก็ไปกินน้ำ
ไปอย่าหยุดดิอย่าหยุด
ผมยังกินไม่หยุดเลยเนี่ย
อืม <coughs> น้ำตาคอกันเป็นแถว <laughs>
พร้อมกันหนึ่งสองสาม
แดงแดงเชียว
น้ำตรงหน้าที่เห็นคือน้ำซุปเท่านั้นน้ำซุปเท่านั้น พูดถึงก็มาเลยดีกว่า
น้ำที่ผมจะกินน่ะมีแต่น้ำปลาร้าเท่านั้น
อ่าขิงกัน
ตอนนี้ที่อยากจะพูดคือคำว่า
คำว่ารัก
ไม่เผ็ดเท่าไหร่เลยพ่อ
ชนะแล้ว
แน่ พอเชียร์ว่ะ
พริกแท้ปะเนี่ย เอาพริกแท้มาตำปะเนี่ย
ไอ้แน่
เราก็นึกว่าพริกหยวก
โอ้โห
กินไปนึกว่าพริกหยวก
ว้าว โอ้ย
ขอหมดจานนั้นหนึ่งจานค่ะ
โอ้โห
อื้อหือ
ไม่วะน้ำปลาร้าก่อนน้ำปลาร้า
โอ้โหแดงอะไรขนาดนั้นวะ
ไปหมูไปให้มันจบให้มันจบยังไงยังไงมันยังไงมันที่
พูดในน้ำตาลูกผู้ชายนี่หรือเปล่า
อะไรอยู่วะ
มึงจะแพ้นะมึง มึงจะแพ้นะมึง
ไม่แพ้ไม่แพ้อยู่แล้ว
กดดันเหรอโอ้
คือมันความเจ็บปวดมันคือเรื่องธรรมดา
โอเค
อุ้ยมีป้อนด้วย
อื้อหือ
ขอหมดจานนั้นหนึ่งจานค่ะ
โอ้โห
ทรมานอ่ะ
ไหวไหมน้อง โอ๊ยไม่ตักอะไรเป็นตักพริกวะ
ขี้มูกไหล โอ้ยทรมาน
สี่ สามสองหนึ่งเย้
โห สงสาร
ชูมือให้หน่อย
เฮ้
มันกินได้แล้วตอนนี้กินน้ำได้แล้วกินเลยกินน้ำได้
น้ำที่ผมจะกินมีน้ำเดียวก็คือน้ำซุป
อ่ะ
คือมันเป็นเทคนิคดับเผ็ดเขาไง แต่มันไม่ใช่ของผม
ต้องขอขอบคุณนะครับร้านส้มตำ
น้องรีจอย
น้องรีจอยนะครับที่ให้เรามาได้แข่งกันอีก แต่ผมรู้สึกว่า นี่พอตำใช้พริกปลอมอะ
โอ้โห
ไม่รู้สึกว่ามัน ไม่เป็นไร ขอบคุณครับ
ครับผมครับไม่มีคนแพ้
ยังไม่มีใครกินน้ำเลย ใครกินน้ำ
เพราะว่าน้ำเดียวที่พวกเรากินก็คือ น้ำหม้อไฟ
ไม่มีใครกินน้ำเลย
ยังไงก็ฝากรายการ W
ก็ ครับ W
X
X Y ด้วยนะครับ
Y ของพวกเราด้วยนะครับ
หืม
ทาง Rookie Channel ทุกวันที่
จะออนทุกๆวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกเท่านั้น
ครับผม
อี พี หน้าจะเป็นอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูครับ
ครับผม
เผื่อว่าเราจะไปแข่งกัน
ได้
สำหรับวันนี้
มีคนแพ้ไหม
น้ำตาคอ
ไม่มีคนแพ้
ยังไม่มี
ยอมไม่ได้
เขินไงเจออ่ะกินก่อนกินกินแล้ว
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
กินแล้วแพ้ดิ และผู้ชนะก็เป็นผมนะครับ
อ้าว
อ้าว ผู้ชนะ
อ้าว อ้าว เอาผมกับพ่อก็แพ้เลยดิ
แพ้แพ้แล้ว
อันนี้ยังไม่ปิดเหรอ
ยัง ยัง
ดีนะเมื่อกี้แค่เอาปากริมฝีปากโดนน่ะ
มันโดนไปแล้ว
งั้นเรามาต่อกันดีกว่า
จบแล้ว อี พี หกก็ไปกินส้มตำนะน้องรีจอย โจโจ เห็นยูทูบเบอร์หลายคนไปไปลองแบบไปลองกันมาแล้วแบบไม่มีใครทนได้เลย เห็นแล้วสงสารอะ แต่นี่ก็ไม่คิดจะไปลองอะพริกสามเม็ดก็แสบท้องแหละ จบแล้วกับการ React อี พี หก ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย